ดนี้ นะ ประเพณีบุญ เดือนเก้าเอามาว่าให้โยมฟังบุญเขาประดับดินเพิ่นเหตุมา เตดปางหลังปู่ย่ายายเพิ่นทำไว้ บอกมีไหล ลืมเทียม สืบสานมา แต่ปู่ย่า เพิ่น ได้เล่ากันมา ประเพณีเพิ่นก็สร้างทำไว้บอกให้สูญ ปู่ย่ายายพ่อแม่เฮา ผู้ขึ้นตายไปพุ่น สิมารับกองบุญลูกหลานเฮา ควรแทนคุณ อย่าสะไลกันวังทิม พ่อแม่เฮา กะต้องยิ้มโดนโดนที่ปีละเทือ แรม สิบสี่คำเดือนเก่า เป็นวันเท่าที่นั่งของ นะ คงสิมี ลูกน้อยมาตกแต่งอาหาร มีของหวานมาคู่อีกหมู่ผลไม้เตรียมเอาไว้แต่ใส่บุญ ประเพณีเพิ่นมีมาแต่ก่อน บุญทรงจำนงหมาย บุญเข้าประดับดินเด้อคุณยายรอบทุกปีของเดือนเก้า มี ผู้ป่า อาหารของเขาเราต้องเตรียมให้พร้อม พำ เมื่อวันแลมสิบสี่คำพญากรรมเกินได้ปลดปล่อยให้ ปีนยานได้ ออกเที่ยวหา หากความตั้งใจ ของผู้ตายนั้นน่าหวังอยากกินข้าว กินอาบของหวานของข้าวอีกทั้งพร้อมดอกไม้ไหลอย่างเป็นอาหารต่างๆลูกคงเตรียมให้เรียบร้อยสมคอยเฝ้าตั้งหนึ่งปี บาดมาแล้วยานเต็งหัวคุณ พี่จนว่าตัวอาลามลูกความตัว บ่มานำเอา ข้าว บ้าน ลูกหลานเขา อันเตรียมพร้อมมีอาหารตกเตียง ลูกของโตบอดลำเยง ป่าพ่อแม่ติมจอยเด็กน้อยเศร้าเงาน้ำตา เหลือใจ เด้อ เหลือแห้งพ่อกับเมียตั้งหน้า ออกมา เต ตีสาม จนเวลากายเป็น ลูกบ่เห็นยิน จอย เนื้อแห้งคอยว่าอยากมา นอกินข้าวหวังอยากกินให้มัน อิ่ม เห็นหมู่เพิ่นได้นั่งยิ้มอาหารพร้อมกะตาเต็ม หอบเม็ดเล่ม เลียได้น้ำใบตองเศษผงเอิน เลี้ยงคือมากินข้าวอาหารนั้นกระเป๋าเป็น เสียนเสียใจ ลายเด หัวอกเอ น้ำตา ลัง นั่งน้ำตายังย่อยอาหารเกี่ยวกับเอาเปลี่ยน ปากกับปากบ่ ได้ไอ้กะบ่มีเสียงจากสิทำโน กันได้ได้นั่ง ประวงเกิน คาดว่าดอก ดวงวิญญาณ กับผม โจย เหลือง ตั้งตาคอยพญายมเพิ่นปล่อยให้มาบ้านเพื่อรับบุญ ไกลเวลา แม่คงกลับไปปุ่นพญายมเป็นเอินก้าว โพกับแม่คงสิได้กลับเต้าเขาบ่มี น้ำบ่พอ คือไทบ้านโมเขา ขึ้นสิบห้าคำเดือนสิบบุญเข้าสาก ลูกเจ้า พบกับแม่สิมาหา อย่าปล่อยปางคือมาจอนแม่ พอนี้เจ้าลืม โจย พ่อแม่คอย หาเอาบุญนำเจ้ามาปีใดก็คือเก่า ปีกายผ่านมา พบกับเมียก็ได้กับเบียเป่าเป่ามวนสมบัติพ่อแม่ให้ เป็นอย่างนอบ่แต่งบุญ ยากแทบบนฟังเข้าวัดไปจังหัน อยู่มองใด ก็มีวัดให้เต็งบุญไปบ้าง ให้ ลูกคำพากันสร้างกองบุญบ้าง นี้ เดือคำเนื้อเพื่อเจ้าเบิดบุญ เดี๋ยวสิได้ มานำเมตละ ปะละไลพี่น้องความตายนี่บอดเนตน้อง อย่าได้เอเอ็นโฟนคิดว่าบอทันสาย เดือคำดงถ้าเธอตายเป็นผีอายุไว้ยังน้อย ลูกคำเอ้ยเพียงสีซอยพ่อกับเมียวางโล คอย บุญ นำเจ้า ก็คือเก่าคงที่ได้กลับแบบมือเป่าเดือนสีปุ่นเข้าสากอย่าลืมเนื้อลูกเมียเอ่ย อย่าลืมเด้อลูกเมียเอ้ย ฉันจันประจวบดอนาบุญเป็นผู้เต้งก่อนเรื่องนี้สิลงนี้ นอนไหลอยู่